Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะเออวันนี้นะครับเราจะมาแบบว่าสุ่มตัวนะฮะท่านผู้ชมตัวใหม่ตัวตรึงตัวเท่นะครับเออคนดูรู้ไหมตัวอะไรเอ่ยนะครับตัวนี่ไงมีฮอกนะฮะนี่มีฮอกโนตรึงนะดูตรงไหนดูด้านบนนะครับเห็นไหมด้านบนนะครับเออนี่กดเข้าไปปุ๊บนะฮะนี่แล้วเราก็จะสุ่มได้นะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าเราต้องใช้อ่าในส่วนของเอ่อกุญแจนะครับกับในส่วนของสมุดสมุดเนี่ยอันละสองร้อยผลทองนะฮะท่านผู้ชมนะอืมเนาะเออวิธีการหาผลทองอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะสอนละกันนะครับอย่างแรกเดี๋ยวผมเราไปหาผลทองก่อนนะครับผลทองเนี่ยจะได้มาจากในหลายๆที่นะท่านผู้ชมนะแต่หลักๆเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของอ๋อเจ้าตัวตรงนี้นะครับนี่กดมาสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ไปรูปเรือนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรูปนามิตรงนี้นะครับนี่เขาจะแจกทุกวันอยู่แล้วนะตรงนี้ผลทองนะครับนี่เราจะได้มาสิบห้าผลทองนะครับท่านผู้ชมนะอืม นี่นะฮะท่านผู้ชมนะต่อมานะครับอย่างที่สองก็คือเราจะได้จากการแบบว่าแชร์ตัวละครนะมันจะอยู่ด้านล่างขวามือด้านล่างขวามือนะเห็นไหมกดเข้ามาปุ๊บนะฮะแล้วก็นี่ให้รูปแชร์ตัวละครตรงนี้นะครับเราก็ใช้ได้นะอันนี้ได้สิบผลทองนะครับอืมกดแชร์อย่างนี้ฟึบนะฮะอ่านี่ก็อย่างที่สองนะที่เราจะได้นะครับ อย่างที่สามฮะก็เป็นการอัปเกรดตัวละครเหมือนกันนะครับนี่เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยตรงนี้นะครับเราก็เลือกอัปเกรดตัวนะอัปเกรดตามเลเวลนะนี่มันจะมีเขียนบอกอยู่สมมติว่าผมจะอัปเกรดตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมอัปเกรดตัวนี้นะผมก็จะไปอ่าเลือกตัวก่อนปุ๊บแล้วก็มาเลือกในส่วนของเจ้าตัวรูปตรงนี้นะครับนี่ฝั่งซ้ายมือนะกดเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปที่ขวามือนะครับรูปหัวใจนะนี่หัวใจตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะเลือกอาหารได้นะครับแล้วดูเกรดตรงนี้ได้นะถ้ามันเห็นไหมมันจะมีเขียนบอกอยู่นี่เลเวลห้านี่จะได้บวกหนึ่งร้อยผลทองนะครับเลเวลสิบสองจะได้บวกหนึ่งร้อยผลทองนี่และแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็เราก็อัปเกรดอาหารได้นะครับท่านผู้ชมนะอาหารก็หาจากตรงนี้เลยนะครับนี่ขวามือรูปเรือแล้วก็ให้อุซปไปหามาตรงนี้กดคลิกเข้าไปนี่หามาอย่างนี้เลยแล้วก็เอามาทำอาหารในห้องซันจิแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะทำอาหารให้ดูนะครับอืมนี่ผมก็เลือกเนาะผมมีวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับเยอะเลยนะครับผมก็สามารถเลือกลงได้นะเห็นไหมอันนี้ยี่สิบสามอันนี่ทำปุ๊บรอนะครับอืม อ่าอย่างต่อมานะครับท่านผู้ชมนะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ก็จะได้จากการทำภารกิจรายวันนะครับ เป็นรูปหนังสือนะตรงนี้กดปุ๊บนะครับ แล้วเราก็เลือกอันที่สองนะครับ อ่า นี่เห็นไหมเราก็จะได้นี่นี่เลื่อนลงมานะครับ เราก็จะมีแบบว่าอ่าผลทองนี่ต้องชนะเห็นไหมหนึ่งครั้งนะฮะนี่กดเข้าไปเราจะเป็นต่อสู้นะครับ อันนี้ก็จะได้นะท่านผู้ชมนะนี่กดดูได้เลยตรงนี้นะครับนี่ ไอ้กดเล่นกดเล่นกดผิดเอ้ยกดออกตัวละครก่อนผมเลือกตัวละครใหม่เข้าไปนี่ อ่าต้องเอาตัวตึงๆหน่อยเวลาลงไปหาของหา พี วี พี อย่างนี้นะครับนี่แล้วก็ดูที่มุมบนขวามือนะมันจะมีบอกนะสามสิบอะไรเงี้ยแล้วก็มีรายสัปดาห์ให้นะครับเห็นไหมชนะหนึ่งครั้งก็ได้สามสิบผลอย่างเงี้ยแล้วก็รายสัปดาห์นะมาผมจะลองเล่นให้ดูก่อนสักตราหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมจะย้อนออกมาเพราะว่าผมจะมาสุ่มตัวเนาะอ่าไปเลือกสุ่มตัวดูก่อนนี่มีฮอกนะฮะ
虫けらの顔など覚えちゃいない。
อ่าสุ่มก่อนอันนึงเลย What the heck ถ้าได้มีฮอกนี่คือมันจะอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมมีอ่าชิ้นส่วนห้าสิบอันจะได้มีฮอกหนึ่งตัวนะครับเออเนาะ โอ้ก็ถือว่ายากอยู่นะเดี๋ยวเราจะสุ่มดูนะครับมีสองมีสองใบอ่ะได้มาละอันหนึ่งนี่ชิ้นส่วนหนึ่งอันมีฮอก What the heck มีคนบอกว่าเกลือนะท่านผู้ชมนะเกลือจัดๆเลยนะอ่าเราจะมาลองตัวดูนะนี่ กดเข้าไปปุ๊บลองตัวดูนะครับว่า skill แกเป็นยังไงนะมีฮอกนะ <laughs> ตึงหรือเปล่าตึงหรือเปล่า นี่ยังรอผมบอกเลยมีฮอกเราโอ้โหตึงใจ มาแล้วว่ามาแล้วว่าอย่างแรกมันให้เราใช้อ่าตีปกตินะครับท่านผู้ชมนะเดินไปตีปกติเลยอ่าวิธีการโหลดเกมนี่อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูผมทำสอนไปแล้ว เชดเอาดิเอาดิโอ้โหดอกโคตรแรงอะคนดู อุ้ยตีแรงนะแต่แกเป็น damage เขียวว่ะท่านผู้ชม มันจะมี damage แดงนี่คือแรงสุดนะ โอ้โหนี่อันนี้อันนี้คือ skill แรกโอ้แรมเลยว่า skill แรกมันจะมี skill แรกพิเศษเดี๋ยวลองกดใหม่ skill แรกหนึ่งแล้วก็แล้วก็พิเศษนี่ทุบแล้วก็ skill สอง อ่าโอเค อันนี้เป็น skill อ่ะพิเศษอันนี้ skill แยกพิเศษอือหือ เชดเอาว่ะ หมดจะจัด นี่เป็น skill สามนะคนดูนะ
虫けらの顔など
What the heck
覚えちゃいない。
กูแข่งแชงเลยนะคนดูดูนะ skill นี่ ตึงจัด มีฮอกโลกใหม่คนดูกดค้างไว้นะครับ
勝負は預けよう。
นี่เด็เป็นไงล่ะโอ้กดค้างได้ด้วย skill แกนะครับ เป็นการแบบใช้ดาบนะฮาคิดาบ
招いてはない。
ฟาดฟันเออเอาดิเอาดิโอ้ยตึงอยู่ตึงอยู่อย่างเงี้ย นี่อ๋อเหมือนเหมือนแบบว่า สร้าง barrier โล่ขึ้นมานะอันนี้ฟัน
そうか。
What the heck ตึงจัด ไอ้ skill สามครับไอ้ skill ulti
この距離で外すことは
เอาว่ะ
万に一つもありえぬ。
นี่เป็นไงน่ะนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกเอาไปแดก โอ้ตัดภูเขาเผากระท่อม What the heck ตายเลยครับไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะบอกเลย <laughs> เฮ้ยได้สู้แล้วอ่ะนี่เป็นไงล่ะมาเลยดิ สวยอุ้ย
招いて。
นี่นะครับสับแทงสวย เฮ้ยเอาว่ะเอาจัดนี่มีห้องโนตรึง very good ได้มาหนึ่งตัวแล้วก็นั่นนะสองใบแล้วตอนนี้มีสองใบแล้วเรามาเล่นเก็บอย่างนี้ก็ได้นะเล่นเก็บสองอันอย่างเงี้ยนะครับ นี่เราก็เลือกอีกอันนึงนี่ได้เป็นสามใบนะพอดีเลยนะครับอืม เอาว่าเอาว่ายังตรึงวู้ฮู้ เฮ้ยได้สู้แล้วว่านี่สู้กับโซโลด้วยเอาดิซิกาจานเจอกัน นี่เลยครับสวย เฮ้ยอือหือ หนีเรียก มาดิมาดิ นี่เลยครับสวยสับเลย นี่เลยครับสวย นี่เลยครับโอ้โห โหดจัดๆนี่ฟันธรรมดาก็ถือว่าแรงนะคุณดูนะผมบอกเลย โอ้ เฮ้ยโอ้โหโดนโดน skill มันเลย เอาว่าเอาว่าตึงจัดตึงจัด มาดิมาดิลงผีก่อนสวย
虫けらの顔など
สับสับ นี่เลยครับสวย
何を
โอ้ยโอ้ยโลบาเลียกันได้เหรอวะเมื่อกี้นี้ skill ใช้ได้ว่ะ โอ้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 จะแพ้แล้วนี่ นี่นี่เอาดิเอาดิเอาดิ นี่เลยครับสวย สวย ผมก่อนครับปติ โอ้เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาเลียโคตรแรงคนดูขึ้นกระแทก นี่นี่สวยโหดจัด
この距離で外すことは万に一つもありえぬ。
เรียบร้อยฮะ โอ้ยสุดยอดดิ เอ๊ะ damage เขียวนี่มันน่าจะมันน่าจะกากกว่า damage เหลืองไหม มันจะมีแดงแดงเหลืองเขียวเนี่ยเขียวผมว่าน่าจะกากกว่าไหม โอ้โห นี่ครับ skill ไปก่อนสวยเลย
虫けらの顔など
ฟันฟันฟันจบเกม ตรึงจัด เฮ้ยเฮ้ยเอามาโหดนะเนี่ยคนดู เอาดีเอาดีแต่ว่ามันต้องสุ่มนะคนดูผมคิดว่าเออเราอาจจะต้องทำหลายๆอย่างนะครับเติมพงเติมแพ็คมาใส่นะ
虫けらの顔など
เออแต่ผมต้องคงต้องไปเล่นภารกงภารกิจรายวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเดี๋ยวเราจะไปเล่นเก็บก่อนนะครับภารกิจรายวันเรา
覚えちゃいない。
ให้มันแบบมีมีงบไปเล่นลงตัวอื่นนะครับว้าวตึงเปรี้ย ไปลงครับลูฟงลูฟี่เล่นภารกิจรายวันก่อนจะได้สุ่มของได้นะ มาเด้มาเด้ ดีนะเรามีไอ้หงอนไก่ตัวโนตรึง มาดิครับ นี่นะครับสวย โอ้ย นี่นะครับสวย เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวสลับตัวก่อนลูฟี่มาแม่งโหดกว่าวะ นี่บาซูก้าล่วง <laughs> ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มาว่ามาว่า ได้มาแล้วของตรงนี้โอเคเรามาทำเก็บรายวันเฉยๆคนดูไม่มีอะไรดอก ปั๊บแล้วก็เอ่ออันไหนนะ เก็บอันนี้เฮ้ฮ่า very nice ยังไงนะนี่คือ โอเคแล้วก็อันไหนอีกเกราะตรงนี้ ไป โอ้ my oh my god แต่แค่นักสนอตรังกเตรบีอยู่ มาเล่นเก็บซะหน่อยนะคนดูผมว่าเจอมีฮอกแน่เลยว่ะ เฮ้ยไม่เจอไม่เจอมีฮอกแม่งเลดออกยากนะผมบอกเลยโอ้ มันเอาตัวตึงมาเลยนี่หว่ามาเด้มาเด้ ไม่เคยกลัวดอกไม่เคยคัดจัดให้ตลอด นี่เลยครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยนี่เลยเข่งยี่สิ เออ เอาว่ะเอาว่ะ นี่เนี่ยครับสวย บาซูก้า ตายบอกเลย ตายบอกเลย เออเอาดิเอาดิ เหยียบเลยครับอุ้ย นี่ครับเรียบร้อย มาเลยครับสุดโล่ตัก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  ปัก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 สวย นี่เลยครับสวย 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 เอาดิเอาดิ โอ้ย ชิบหายแล้วกู อืมเรียบร้อยอะ <laughs> มัวแต่เอ็กโลเป็นไงล่ะโดนเลยเนี่ยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้า นี่เลยครับสวย ปังปังปัง อืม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  อ้าวออกเลย <laughs> ออกแล้วเหรอครับพี่ กำลังจะได้โชว์เทพโชว์แรมเลย อะไรวะ ออกไวเกิน เออเจอ BIGCOKE NO.1 เห็นไหมเราก็ได้ผลผลทองมาแล้วนะคนดูนะเอาไว้ไปแบบเออไว้สะสมไม่สุ่มแต่ใบหนึ่งสองร้อยผมว่ามันแพงเกินไปนะพวกไอ้จิ๊กมึงแม่งหิวเงินจัดเลยนะเนี่ยกู <laughs> กว่าจะได้แต่ละตัวเนี่ยนะเล่นแทบเลือดตกยางออกอะคนดู มาต่อเลยเลยครับเรา เล่นเก็บอันนี้ซะก่อนนะ ไปลุย เย้ ที่จริงบาโทโลมิโอก็ชอบมีคนเอาลงมาเล่นอยู่นะคนดู แต่ผมคิดว่าเออ อยากเอาลงมาอยู่แต่ว่าเอาเอาไว้ก่อน <laughs> เวลามันลงเก็บของเก็บแรงอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็มันก็โหดนะครับมันแล้วแต่คนเล่นเนาะคนดู มาเอาเว้ยเจอบาโทโลมิโอว่ะ มาดิมาดิ มาแล้วมาได้ นี่เลยครับสวย ปังปังปัง นี่เลย นี่เลยครับสวยปังปังปัง เอาดีเอาดี อืม เอาโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ ติ๊ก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  นี่เลยครับสวย นี่เลยครับสวยปัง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  นี่เลยครับสวย บาเลียโนเบ้ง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  ปัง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 สวย นี่เลยครับสวย นี่เลยครับสวยเข่งยี่ซื่อ เข่งยี่ซื่อ อุ้ย นี่นี่เนี่ยเรียบร้อยฮะ ฮ่าเจอกระรูฟีโนตรึงเอานี่ เฮ้ยเชแชงคุด นี่เลยครับสวย ปังปังเฮ้ย นี่เลยครับสวยนี่เอาดิเอาดิเอาดิ เก่งยี่ซื่ออ้าวออกอีกแล้ว ไอ้เจ๊กมึงตอดใจจังวะเจอพี่เข้าไปแม่งออกกันรัวๆมันออกสองรอบแล้วเนี่ยคนดูนะพี่ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอก เฮ้ยคิวสามว่ะ โคตรีโคตรึงของเท อ่า โอเคโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะหาโหลดมาเล่นนะครับก็ไปโหลดกันมาได้เลยผมทำสอนไว้แล้วนะทั้งในส่วนของมือถือ Android iOS แล้วก็ พี ซี นะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากเล่นเนาะไปโหลดกันมาได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูผมไม่รู้จะสอนขนาดไหนแล้วสอนขนาดนี้ก็จับมือมึงมาทำแล้วนะ <laughs> นะคนดูนะเออประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย